สวัสดีปะลุงยันแม่น้ำให้ สวัสดีปะลุง ได้ขนมมาต้อนนานนานไผเอาหาเด้น่ะได้ขนมแล้วเฮาบ่ถูกย่า นาน ไผซื้อให้บักฮำน่ะ เออ อย่าปะ ไปแม่ลูกไปหากินข้าว จนบ่ายบ่แห้งเลย
มันอุกใด
จะมาอยู่เห็น
เจ้าเคยเจ้าเคยมีอยู่กับเรา
เจ้าแห้ง
บัดนี้เวลามีงานบุญงานหยังเจ้าก็ไปน้ำลูกน้ำหลานน่ะเจ้าก็สิเพิ่นไป
บ่ให้อยู่ผู้เดียว
อยู่หม่องเก่าเด้อ
เฮาบ่ให้อยู่ผู้เดียวอยู่หม่องเก่าก็สิเป็นหยัง
คนเดียวระวังแนวขีด
ผู้เดียวกับบ่ว่าดอกอยู่ผู้เดียวอยู่ใช่กับ
กูหั่นน่ะอันนี้ว่าเพิ่นจะคลองเขามีประสบการณ์มาแล้วอยู่ผู้เดียวมีแต่ไห
เอ้ยจะมันจะมึงเนาะ
อันนี้อะส่วนอันนี้เฮาเว้าจริงๆลางเทื่อเฮาปัญหาสคริปต์ FC เพราะว่าเฮานั้นบีบน้ำตาลางเทื่อหายผู้เดียวเฮาบ่บีบเฮาบ่หายสคริปต์กะ อันนี้โอ้ยคันว่าวันศิลก็บ่ได้อันนั้นบ่ได้ตัวเรื่องจริงๆคันหมู่เขาเว้าได้นี่บ่เป็นหยัง
พ่อยังมันจังเพิ่น
อยู่ผู้เดียวกับบ่ปัญหาดอกก็มันสิแก้เหงาแก้เครียดแก้นั่นได้นะไปทำบุญไปวัดไปว่าไปหาหมู่ มันก็ลืม
เอื้อยก็เป็นคือกันไหนสมบัติเสียเอื้อยก็มีแต่หายคือกัน
เจ้ามา
เอื้อยก็มีแต่หายหาเอื้อยบ่มีกล้องถ่ายให้ไผเบิ่ง
ตะกี้น่ะ
เออ มีแต่หายเรื่อยๆเงาบ่เป็น
แต่ทุกมื้อนี่ก็ยังตามแล้วก็หายแล้วก็ยาบ่ได้หายหึง
เออคันเฮาไปออกหมู่เรื่อยๆไปวัดไปยังเรื่อยๆแล้วเฮาก็ลืมไปเรื่อย
เฮาก็สบายใจเวลาเฮาไปพวกหมู่ทำบุญทำทานนะ
บ่เศร้า แม่นว่ายังไงกันเฮาบ่ได้ตั้งใจสิหายได้มันตำ
คันไปหาหมู่เว้าพื้นน่ะก็บ่ค่ายเด้อ
เออ
คือเก่า
ต้องวัด
ต้องไปวัดทำบุญจังนั้น
เออ ไปขึ้นกินข้าวซุ
เดียวนี่ เปิดก็
เว้าพื้น
เปิด ขึ้นกินข้าว
บ่ลูกไหนกลับมาเฮือนนักใจคือเก่า
นี่นะไปทำนะ สบายใจครับ โล่งใจ
ไปกินข้าวเที่ยงเลย
ไปกินข้าว
เมื่อเลย เออบ่ายเลย
ขอบใจหลายๆเฮ้ย
ดีไม่แห้งเบิดทุกคนเด้อ
บอกอยู่กินข้าวนำติเขาเจ้า
บ่ายโมง
เมื่อล่ะเฮ้ย
น่ะเขาแต่งซองผ้าได้
แต่งยังกินจะว่าซองผ้านะ บ่น่ะ มียังกินจะว่าซองผ้า
เฮ้ยบ่แม่นเฮาตักให้นะบ่
ขอบใจหลาย
FC ว่าโอ้ยตักให้ยายจ่อยเด้อตักให้เพิ่นมื้อเช้านี่ทั้งลาบแดงทั้งขัวขาวทั้งอีสัง
เอาสิเมื่อกินอ่อมผัก
เอาให้เพิ่นแต่งให้เพิ่น
อ่อมผักกาดบ่ทันกินได้หรอกย่างเด้นี่ กินกับป่น
แต่งให้เพิ่นมื้อเช้านี่พี่น้องเพิ่นก็หิวออกมาสู่ลูกสู่หลานกิน ข้าวต้มก็ได้ให้เพิ่นซองโคมเบิด
อ้าเมื่อแล้วเด้อ
หำ กินขนมไผน่ะ แหม
ยิ้ม โอ้ย ช่างเด้
กินขนมไผนั่นน่ะ เจ้ากินขนมไผ ฮะ
ยิ้ม ยิ้ม
มาจอบเยี่ยมหลังจากบ่ได้ออกมามื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ย คาแต่วุ่นวายงานทางนั้นเนาะ แม่นไสละยายจ่อยน่ะสู หึ ไผได้จักจั่นน่ะ บ่ลิด เลาได้หลายติ ลงไปเบิ่งให้แม่เฒ่าแหน่ติ สิซื้อนำเลา อะยา <laughs> กูละของเลาเอง บ่ได้ออกมามื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ย คาแต่แล่นเวียกทางนั้นจนบ่ได้นั่ง ขาจนไค ให้แข้งขาน่ะไคอีกลึง เลือดลงแข้ง <coughs> จนบ่ายบ่นี่นะ กำลังกินข้าวเที่ยง
ได้แมงอีใช่ไหม แมงอี แมงอี
อยู่กันง่อมๆแง้มๆ แล้วจากกันนะผู้ใดพี่น้องเอ้ย เสร็จสัตว์ พักผ่อนจักมื้อสองมื้อ
อันนี้แมงอี
ฮ้อนเนาะ ย่างนี่ก็ได้ คือว่าเดี๋ยวหนาวๆ
มันหากะมาหนาวมื้อเช้านี่กับมื้อวานนี่แหละดาว มื้อเฮ็ดเวียกนั่นจนสิเป็นลม แดดลีลอ
สบายดีพี่น้อง
พุ่นนะ <laughs> นอนหลับอยู่บ่เฮ้ย กูย่านบ่งีบ บ่ได้งีบซ้ำแล้วหา หลับบ่ตื่นนะ มันบ่หลับดอก หึ รถใหญ่ส่งน้ำ
เอาลงมาแล้ว
เอาจักตุก เอาจักตุก
ตุก
ฮะ
ตุกใหญ่ 20 ตุก มา 50 แพ็ค
ตัวสั่งน้ำน้อยนำบ่ อ๋อ เออ เออ
เจ๊
เอาลงไปโลด ฮะ นี่ นี่ มาลงแคมกะพุ้ยนี่
ใครบ่นั้นกะพุ้ยนั่น เทตุกใหญ่เทใส่กะพุ้ยหั่น
ตุกใหญ่เทใส่กะพุ้ย
อันนี้ตัวหนึ่งบ่เบิดถอกกินมาค่อยแน่ ตุกตัวใต้นี่ลืม บ่ได้เตรียมไว้ซ้ำ โอ้ย
สั่งน้ำมาเตรียมพี่น้อง ยังลูก น้ำเห็นรถใหญ่บ่ ฮะ น้ำเห็นรถใหญ่บ่
ตาย
ฮะ ไปกินข้าวนำแม่น้ำพอไปลูกไป น่าน มาวนกระเป๋าข่อยอีกแล้ว บ่มีเงินนะเฮ้ย บ่มีเงิน กะเจ <laughs> ช่างดิ ขึ้นดิ บ่าวดาวสั่งน้ำเตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย หึ บัตรอันนั้นลูกบัตรขาวขามมุกดาหารอันนี้
หลายเยอะกับเส้นว่า
ตั้งไว้แค่นี้แหละไม่ใช่ตุกหนึ่งไม่ใช่กระซุ ว่าตุกหนึ่งมีน้ำนะ
กระพุ้ยมันบ่มีน้ำบ่มียังไม่หนึ่งถอดแน่
ตุกกระเทใส่กระพุ้ยแหละ
ถอดมาให้แน่ยังอยู่โบราณนะกระพุ้ยจะได้
ถอกถิ่มซะบ่
มันยังหน่อย
เออเฮาสินับ
ที่เขาไม่สามารถที่เขามันบ่พอกันอย่างนั้น
ในมุกใหม่มาแล้ว
โอ้ย ข่อยนี่แหละเก็บให้ เก็บแนวกินให้เพิ่นเบิ่งว่าเขาคือสิเด็กน้อยคือสิกินแซ่บว่ะไปตักลาบแดงลาบมันขาวขัวขาวให้หมกหน่อไม้ให้เพิ่น จักไผเป็นคนลาบยังว่า ลาบยามเช้านี่ได้ลาบใส่ผ้าขาว ลาบเมื่อวานนี่นะ ลาบเมื่อวานนี่นะเต้งลาบกับผู้ใดนี่แหละเอื้อมา เมื่อยแล้วเปลี่ยนคิวกัน เพิ่นเทใส่คุยไว้เนาะเพิ่นบ่ได้เอาตุกเขาเจ้าไว้เนาะ แบบเทน้ำใส่พุยไว้เดี๋ยวเอาตุกกลับเมื่อ สั่งน้ำไปเตรียมงานนะพี่น้องเอ้ย อ่ะมุมลูกมุม มุมมุม
ปากน้อยพ่อนี่มือนี่ปากอะไรปากพ่อ
พ่อมาเลยพ่อมาเลยให้พ่ออุ้มอยู่บ่ฮะเปียใส่ป่อบ่ฮะ
มันก็เห็นมันก็จืออยู่มัน ไปอุ้มมาแล้ว
อืม
เก่านั่น มันก็บ่ได้ติดพ่อแต่ใด
ติดแต่แม่ติงคิงก็บ่ได้
ให้แม่มัน
อืม เอา เฮ้ย หนึ่งเลื่อนหรือขั้นสมนะ
ท่านชมมันใส่
กินไปได้หรือเปล่า ว่าไม่จับมันก็
เออมากินข้าวเลย
หน่อยไปทางขาง
มันบอกกิน
นั่นแหละเนาะ หน่อยทางขางนั่นสิปะ
อาศัยมาเช้านี่บ่หรือมานอนพี่
มา
ต้มบ่จ้ะกินข้าวต้มบ่บ่กินข้าวต้มบ่ ป้าหัวจักรจันทร์เห็ดคือกล่องอยู่มาข้างหน่อยเห็ดได้นี่เนาะ
แล้วแต่มึงสิกินมันเห็ดเองมันเห็ดหัวเด็ดหัวสิ ผู้ มันจะตัวผู้
ช่วง
ที่ว่า ต้องตามอยู่ห้องงาน ขาวๆนั่นยังก็มันอยู่บ้านไหนวะ เอามาส่งมาส่งประจำ
ขาวๆสูงๆน่ะบ่ เล่นกินเบิดเลย
เตรียมงานพี่น้องเลย ได้ถามบ่าวดาวได้มื้อแล้วบ่หรือจังใดปรึกษากับ เกิดกับน้องแล้วบ่ เออ สูมาปิดแน่สู ขี้ฝุ่นสิลง
บ่ มันพอดีเลย เอาได้ มันจังบ่ยาก เขาเจ้ามานำเก็บ
พออยู่เนาะ
ส่ำนี้ก็พอ
เอาบ่ใส่ ใส่ ใส่ เห็นมา โอ้ย จ่อง
จ่องมา
เดี๋ยว
นั่นน่ะ จะไปเอาจ่องตัวนั้น
1,570 บาทพี่น้อง น้ำ 50 แพ็คกับตุกใหญ่ 20 ตุก เอาลงมาให้ยังไม้กระด้ามนะ ฮะ ไม้กระด้ามเลยนั่นน่ะ เบิ่งนอกเด้อหั่นเด้อ เบิดแล้วก็จบ จบแล้วก็เบิดหั่นแหละ มื้อใดเฮ้ย ได้มื้อแล้วเฮ้ย ยังบ่ได้มื้อ ปรึกษาละบ่าวละสาวกันบ่ เออ หามเอ้ย มาพี้ หาม ไอ้บินก็อยู่บ่ได้บ่ จังว่ามาน่ะ เออ ย้านเองบ่ หรือว่าละวน
บ่ได้วนเลย
หากย้านเอง
เราก็สิวน
อยู่แบบเห็นกับมือกับตาบ่
กูอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ ทางไอ้พินบ่ได้นอนนำกันเนาะ นอนคนละห้อง
นอนนำกัน ห้องเดียวกัน
น่า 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 เห็นแม่เลย
แม่อีกอะ
แม่ ล้ม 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 มันโดดจืดเลยได้ฮะ มีแต่พักผ่อนแล้วก็เตรียมปรึกษาเตรียมงานกันต่ออีก แต่ว่า
สิเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อละ สองมื้อนี่ละ
มันสิมี เขาสิเผายาพ่อห้วยม่วงได้ ยาพ่อเกี้ยง จักสิมื้อใดเขาสิเผานี่ ไวๆ นี่แหละ แล้วก็ต่อมาก็บุญศรีสว่างอีกวันที่ 5 นี่ นี่ มื้อนี้ก็วันที่ 30 นี่แหละนี่ มันมีแต่งานต่อๆ ต่อๆ เลย ยายจอยว่าสังฆทานนี่ฆ่างัวอีกตัวหนึ่งว่าซั่น แปลงดินกับตัวหนึ่ง บัด 3 ปี 3 เดือนกะจั่งว่ากันใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเฮ็ดให้ผัวเพิ่นให้มันสุดเพิ่นว่า ก็บ่เฮิง 3 ปี 3 เดือนพี่น้องเอ้ย
นั่งลงเลยนั่งเอ้ย
3 ปี 3 เดือน คันเฮาบ่คิดนะคราวเดียว <laughs> จั่งใด๋ปลอกแปลกๆ แน่ ปีหนึ่งแหละว่า คือแน่เลยนี่นะ สิลงนาอีกแหละ กินข้าวหากะสีจักเทื่อ สิลงนาอีกแหละนี่นะ อ้าว เจ้าพันแน่ เดือน 12 อีกแหละ โอ้ย อ้าวแน่ ปลุกโลดแน่ เจ็บบ่
ถืกหยังอันนี้
ถืก <laughs> ยังบ่ทันได้มื้อ พี่น้องกำลังปรึกษาหารือกัน โอ้ย
คันได้มื้อ ถามยาพ่อก่อน เพิ่นสิว่างมื้อใดมา เพราะเพิ่นมีงานหลายบัด
โอ้ย จ่อๆ อยู่งานน่ะ
สุมใส่กันบัดนี้ ว้าย สิได้มื้อใด กะคันได้กะมื้ออื่นกับมื้อเท่านั้นแหละ คันวิดบ่ได้ไปกะบ่ได้มีแล้วบัดนี้
พู้นแหละ แล้วบุญศรีสว่างพู้นแหละ
แล้วงานเพิ่นพู้นแหละ
แม่น
จักยามใด
ปลงศพแล้วก็มาแล้ว มาแล้วบุญศรีสว่าง แล้วบุญศรีสว่างน่ะ ห้วยขะยอง คือว่ามันอยู่ไกลเนาะ วันที่ 9 ห้วยขะยอง 9 หรือ 12 วะ นั่นแหละ ก็มีหมอลำเรื่อง
ยังเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นออกมาหา
โอ้
อันนี้สิไปปรึกษากับหลวงพ่อหลวงพี่
โอ้ แม่นหั้นแหละ ต้องถามหลวงพ่อ ต้องถาม
เพราะหลวงพ่อเป็นผู้อันนั้น เป็นผู้สูตร เป็นผู้อันนั้น ถ้าหลวงบ่มีหลวงพ่อมันก็บ่เป็นแล้ว
แม่น อยู่ไสหม่องเราอยู่นะ ไกลอยู่
ต้นบกใหญ่กลางดอนนี่แหละ ในดอน
แนมบ่เห็นเนาะ โอ้ ไกลเติบ ฮะ
ทางเหนือ
ไกลเติบ <coughs> อันที่เซ็ตซัดค่าลงค่าไปค่ามางานพี่อ้ายอยู่ไทยเบิดเท่าใดเฮ้ย รวมเบ็ดเสร็จน่ะ มึงดูพี่น้องเอ้ย ขนาดขอเขาได้เนาะ อันแรกเฮาว่าเหยียบแสนนะ FC บ่เชื่อ รวมเบิดเบ็ดเสร็จนะ เขาว่าทำไมเบิดหลายจัง เขาว่า โอ้ย
คนหลายเด้อเนาะ แต่ว่าเขาจัดงานให้เขาแฮงแล้ว เรียบร้อย เป็นว่า
มึงดูพี่น้องเอ้ย เกือบเหยียบแสน
เบิดแต่ทางนี้ก็เบิด จัดถ้าทางนี้จัดก็เบิดเป็น 20,000
น่ะ สิบ่แสนจังได๋ซะ แม่น ความหมายซุมเพิ่นว่ามันบ่เบิดหลาย เฮาน่ะเว้ารวมว่า
เพราะว่าหนึ่ง
มันค่าโรงพยาบาล ค่าศพ
ทุกอย่างมันก็ต้องได้ใช้จ่ายเบิด
จูด อ้าว สิกัดเขาบ่น่ะ เออ หั่นแหละ ใช้จ่าย หัวน้องถืกพื้นเด้อ ก้มลงกุกโลดนะฮะ ใช่แหละ เกิบกิ่งหนึ่งเด้
บ่ให้ก็บ่เอา
บ่ได้ เขาสินำเก็บให้ ไผบ่ให้เบิดน่ะ เขาก็ต้องนำเลยพวกเก็บ
ไปส่งนมให้น้องแล้วไป
เขานำให้เบิดทุกกีบทุกบาท มันอยู่ในหัวขัวหัวปึ้มพูน บ่มีไผค้างจักคน
มากินนม มากินนม
นำ นำ
นำกะนำ บ่นำกะบ่ว่าหยัง เฮาบ่ได้ติดใจส่วนนั้นดอก
เขานำให้ทุกคน
ว่าซั่นละเฮา ว่าเงินประกันภัยนะ เจ้าแม่ว่าฟ้าวอย่าเสีย
แม่น ว่าแต่ประกาศฮัลโหลแล้วไปแหละ เออ
ขวดนมอยู่ในนั้นอีกเหรอลูก หาบ่วงเยอะเลย
ไปส่งนมให้น้องก็เป็นบ่สู ยายจ่อย ยายจ่องมั่งแตดๆ คิดอุก ย่านเพราะว่า โอ้ย จักคำสิว่า
ย่านเงินบ่หมดบ่
<laughs> ย่านเงินบ่หมดบ่ นี่ก็หมดเป็นแสนแล้วบ่ ตาอ้อยไปไสวะ คือบ่เห็นตาอ้อย เอื้อยสูเอ้ย เจ้าอย่าคิด อย่าไปอันนั้นเด้อ เอื้อยสูเด้อ จักหน่อยสิบ่สบายเจ้าของเด้อ เจ้าปล่อยวาง ปะให้ลูก
เงินตัวนี้เงินชาวบ้านซ่อย
เออ ปะให้ลูกเต้าเบิ่ง
เออ มันเป็นเงินชาวบ้านซ่อย อันนั้นอันนี้ บางคนเขาก็พายเหินเพิ่น
โอ้ย พายเหินนั่น ลางเทื่อนั่นคราวเดียวเงิน 10 ล้านนะ
โอ้ย
อาจะ
โอ้ย มันนอนได้อันนี้นะ
เอาหมอนใส่หัวให้น้อง
หมุนหมุนหมุนครับ
คอยได้ลูก เออ เป็นตาซ่างพี่น้อง
ดูอีหยังกัดแข้งนะ
จักจั่นของลายเสือแก้ว